เนี่ยครับ ต้นไม้เนี่ย มันอยู่ในรูเนี่ยครับ
ต้นไหนอะ
ต้นนี่ไง
ต้นไหน
ต้นนี่เจ๊ ต้นนี่มันอยู่ในรูเนี่ย เนี่ย ต้นเนี่ย เออ
รูที่ตัดน่ะ
ครับ รูข้างล่างเนี่ย
ร้อนจะตาย มันอยู่ได้ยังไง
อยู่ได้เจ๊ มันอยู่เนี่ยเมินแล้วเหรอ เกือบปีก็ ผมเห็นตั้งแต่ปี
ต้นไม้ที่ตัดออกเนี่ยนะ
ไม่ใช่ ต้นไม้ที่ตัดออก ไม่ใช่ ต้นไม้เนี่ย ที่มันมีดอกไม้เนี่ย เออ ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ใหญ่ๆ เนี่ย
อ๋อ มันอยู่ตรงไหนอะ นี่
ไปดูไม่ได้นะเจ๊เนี่ย เดี๋ยวนะ
ดู ก็ดู มันอยู่ตรงโคนมันหรือว่าตรงไหน
ตรงรูมันน่ะ มันมีรูนะ ฝั่งนู้นน่ะ ใกล้ๆ กำแพงน่ะเจ๊
ฮะ ไอ้หมวย ไอ้อย่างนั้นแบกไอ้อย่างไหนไอ้หมวย โอ้
ต่อยตา ตาบวมเลยเนอะ
อันนี้มันมีมา